ยังครับหนูหนูหนูครับ หนูหนูไม่ได้ค่าตัวนะลูก ขึ้นมาให้หนูฟรีนะลูกหนูเอาสุขของพวกที่ได้ค่าตัวกันลูก แค่ออกมาถอนจะได้นอนหลับ สำหรับวันนี้พวกเราครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ ขอบพระคุณคุณแม่มากเลยนะครับสุดยอดอายาดมนะครับ
ครับ
สุดยอดเลย
เกิดเกิดที่ยังคืนบางมีผู้เดียวเด้อครับผมบ่เกี่ยว
ครับว่ายังไงครับ ไป ออกกำลังกายเหรอครับ เรียกสิ่งเมื่อกี้ว่าออกกำลังกายเหรอครับ เอาสุดยอดเลยครับ
คุณมีคุณแม่คุณมี
คุณนี่ก็จะไม่แผ่วแผ่ว
คุณคุณแม่ตอนมาปากซีดอยู่แล้วเนาะโอเค
ดื่มน้ำหลายๆเด้อ
มึงอย่าไปบิวแล้วลายดูเออมันหายใจลำบากอยู่ตอน
ขอโทษขอโทษ เอาเพลงช้าๆซึ้งๆมาแล้วกันช้าๆซึ้งๆช้าๆซึ้งๆมันต้องถอนมา
ซึ่งบางทอง
สนุกไหมครับ
อ่า ผมยังยืนยันคำเดิมผมไม่สนุก
จริงๆไปจริงๆอันนี้พูดจากใจเลยว่า หลายๆคนฟังเมื่อกี้ไป
อ่า อืม
ชื่อเพลงว่าเสียงตาน้อยนะครับเป็นเป็นเพลงลูกทุ่งหมอลำหลายๆคนอาจจะไม่ใช่เทส
อ่า ใช่ ไม่ใช่เคส
ผมอยากผมอยากเล่นเป็นเกาหลีได้ไหม
เล่นเกาหลี
แบ็คพิงแบ็คพิง แบ็คพิงเลย แบ็คพิงแบ็คพิงมาเลยครับ ขอเสียง เอฟ ซี แบ็คพิงหน่อยนะ แบ็คพิง แบ็ค แบ็ค คนที่เดียวครับผม แบ็คพิงนะพี่น้องครับ ไม่ห่างกันพี่น้องครับ แม่พอแล้วแม่ แม่บ้านจี้ไม่ได้กว่านี้นะแม่พอแล้วแม่
ผมรู้แล้วนะว่าแม่แข็งแรงมาก
แม่ไปเอาแรงมาจากไหนเยอะแยะนี่แม่ กูไม่ไหวแล้วตอนแรกกูจะบิ้วให้แม่แต่ตอนนี้แม่แม่บิ้วกู
บิวแม่นั่งดีกว่าไหมตอน
คุณแม่อยากฟังเพลงอะไรไหมฮะเป็นพิเศษไหมฮะเพลงเมื่อกี้มันเร็วไหม
อ่า เออ
มันเร็วไปมันเร็วไปเพลงเมื่อกี้มันเร็ว อ๋อโอเคครับอยากได้เพลง Yeah, you get to the pool.
คุณแม่อันนี้เพลงเซ็กซี่นะครับคุณแม่
คุณแม่คนที่ไหนโทษ กูตอบกูไม่ได้แล้ว
แต่ร้องหายใจ
คุณแม่คนที่ไหนโทษ
ให้แม่หายใจก่อนที่ไหนนะแม่ คนทุกที่อ่าคุณแม่ ไอ้ไอ้ว่างของเอาเหล้าเลย
คุณแม่คนที่ไหนคนทุกที่นะ อย่าเด้อไม่จีดามา คุณแม่ชอบฟังเพลงอะไรเป็นพิเศษไหมอยากฟังอะไรเป็นพิเศษไหม
อ่า เออเข้าไปขอดีกว่าเข้าไปขอ
อ่า เพลงอะไรนะครับ
คุณแม่ขออะไรพวกผมร้องได้หมดเลย เพลงอะไรก็ได้อันนั้นพวกผมร้องไม่ได้
เพลงอะไรก็ได้ครับ ชอบชอบไหมครับชอบฟังเพลงร็อก
นักร้องที่คุณแม่สุดคือใครนักร้องนักร้อง
นักร้องที่คุณแม่ชอบที่สุด นักร้องที่คุณแม่ชอบที่สุด
เฮ้ย มึงถามสื่อดู เรา
อย่าไปถามเขามาคือเขามา
ของพี่ อ่า
ครับ เต๋าภูสินเหรอครับไปไปไกลๆเลยครับคุณแม่ครับ
เตาพูดถึงอ่า ไป
ล่าสุดมึงกับกูเป็นเต๋าภูสิน อะไรครับ อ๋อเวทีอีสานเหมือนกัน
อ่า
พี่เต๋าภูสินอยู่ฝั่งนู้นอ่ามาทำไมครับ อ๋อ รอเวลารอเวลาดูเต๋าภูสิน โอ้โหมีโอกาสจะบวชให้คุณแม่เลยนะครับ
โอ้ ครับ คุณแม่ครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยครับคุณแม่รอดูเต๋าภูสิน
อ่ะ
เออให้ไม่มา
ให้พี่เขาขอเพลงดีกว่า
อ่าครับ
เออ
โอเคคุณแม่ดูเต๋าภูสิน
เออ
กูสร้างเต๋าภูสินเลยเนาะก่อน ครับผมว้าว
อ้าว
ว้าว ไอ้ฟังยังเหรอครับ
นี่ยัง
โอ้ ยไปชื่อหลังชื่อเช่นลังจิตเด้อ สรุปไม่ได้ไม่ได้เห็นมึงกับกูแต่ว่าไปซื้อเหล่าซูเช่นลังจิตเด้อ
เออ
ขายอย่างไรขายอย่างไรกัน
ขายยังครับ
ดำรงหมูยอเปล่ะครับ
ดำรงหมูตุ๋นดำรงหมูหมูอย่างเอาหมูหัน
หมู หมูทอดกากหมู
หมู
แม่ครับหมูทอดมันบอก
รสรสชาติมันเป็นยังไงเนาะรสชาติมันเป็นยังไง
โอ้แซ่บเว้ยโอ้แซ่บโอ้แซ่บ
มันแซ่บมันแซ่บมันแซ่บ อย่ามาเบา
ที่ตัว
เออคิดดูแต่เรามาเที่ยงเมือง
เออเอามาชิมมันจะสี่หากองด้วย เก็บเพื่อผู้ขับรถตู้น้ำเลยเนาะ
อ่า อ่าพ่อแม่พี่น้องที่ขายของอยู่นะครับ
บอกจะซื้อ อ่า
อยากรู้ว่ารสชาติของอาหารจากของแซ่บบอเดี๋ยวเอาลองมาให้พวกผมซิมเบิง
เอามาให้พวกผมได้ซิมเบิร์แล้วก็ตีชมเลย
เออ อ่า
ในงานกันจะเป็นยังไง
เออ
เอาถามพี่ลีบ่เมื่อยบ่ลูก บ่เมื่อยบ่ไปไปลงไปนั่งพักก่อนไป
อ่า
ลงไปนั่งพักก่อน
อ่า
ไม่ต้องห่วงได้ไอ้เฝ้าใส่เสียให้ส่งให้ไปถ่าได้บ่ มันนึงมันเฝ้าหลายมันลืมใส่คนส่งให้อีนั่ง
เอามึงก็เห็น
จะมาก้มตาม จะมองบอกก็เลยเนี่ยโอ้มีความสุขครับมีความสุขถามอีกได้ไหมพี่น้อง
พูดจะเป็นถามดู หลายรอบแล้วเนี่ย
ผมมีหมูอุ้ยน้อง
โอ้แม่งไม่ถูกมันจะเนี่ย
ครับ ถามได้ไหมครับในที่นี้ในที่นี้ มีใครจะไปดู สัปเหร่อเจ็ดบ้างครับ สัปเหร่อเจ็ดนะ
บอกแค่เราพอแล้วอยู่
อยู่ให้ถึงกันนะฮะ
อยู่
อยู่ให้ถึงกันนะฮะสัปเหร่อเจ็ดมาแน่แต่อยู่ให้ถึงนะฮะ
อืม
อยากฟังเพลงอะไรขอมาได้เลยครับมา อะไรนะฮะ เพลงยื้อเพลงอะไรครับคิดออกแล้วใช่ไหมครับ อ่าเพลงยื้อสองรอบ ครับ ครับ ก่อนเสาเทียงเพลงอะไรครับ
ก็เจ้าเสียง แม่เพลงอะไรแม่ ยืดสามรอบ
ยื้อยื้อสามรอบแล้ว
อ่าเขาลองเพลงยืดสามรอบแล้วเด้อ
โอเค
จำไว้นะครับต่อไป
ไปสิบห้านาทีอะไรเพลงอะไรครับหออุ้มลุม
อ่าเฮ้ย
เล็บคมเพลงส้นตีนอะไรใช่ไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนกันครับไปไหนกันครับพี่ครับไปไหนครับพี่ครับไปไหนกันปะไปไหนกันครับ
เออเราจะไปใส่กันยากยากกับเราเออ
อยากรู้เนาะ
อะไรนะ
เพลงอะไรเมื่อกี้ได้แล้วกอดเสาเถียงยื้อเล็บขบแล้วก็อะไรอีก
อ่า
ทดเวลาบาดเจ็บอ่า
อ่า
ไม่เอาเต่าภูสินนะฮะไม่เอาเต่าภูสินนะ
อ่า
ไม่เอานะไม่เอานะเต่าภูสินจะเล่นอยู่นะ
เออ
อ่าโอเคครับ มีอะไรอีกไหมครับ อะไรนะครับ ทุ้มอยู่ในใจว้าว
ขึ้นมา
คือปวด
ปวดแต่ว่ากอดเสาเทียง
เออ ทดเวลาบาดเจ็บ
ทดเวลาบาดเจ็บ
ทุ้มอยู่ในใจ
อยู่ในใจ อะไรเป็นข้าวหัว กอดเสาเถียงอ่ะ อันไหนครับแม่
ลาคำเอ๋ย
โอ้
จะได้กระสร้างตอนนี้กูก็อยากเล่นเพลงเต่าผู้สินผู้เดียว กูเล่นยังไงเนี่ยเมื่อเนี่ยขอมาแต่ว่ากูเล่นให้เบิดกูลองให้เบิดแต่ยกเว้นเต่าผู้สินก่อนนะ ฮะโอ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  ฮะโอฮะโอฮะโอฮะ ฮะโอฮะโอฮะโอ ฮะโอฮะโอฮะโอ ได้ยินเฮียกำลังสิตายโอ้บอ บ่ได้สักมือสักวันที่ไปสิกระสร้างของว่าไป อยากกันนะ ตามกับเทียบเป็นเขาจนใจนะทำปังอยากคุณยังสีนาบ้านบ้านอารมณ์ หากสิ่งตายจะสูญให้มันหลุดมันรู้ว่าใจ อายเขา ขอดูพลังเสียงได้ไหมนะ น้ำตา ได้โอ้ยเจ้าหัวเลย ไอ้ได้ได้ยากใจ แค่ได้ข้ามข้ามโดดเราจะมาตั้งไหนก็ยังบอกไป เรื่องมันได้ได้ยากใจจ้า โอ้โหครับเอามาเมื่ออย่างเลย
ไปก่อน
เอาแล้วไปของ
หน้าหน้าหน้าขาวๆหรือเปล่านะ
บอกบอก เอาที่เอา วัดเจ็บความตั้งใจขาดลงไปกับสายลงซา ไปที่รอที่เอาขึ้นบอกไป บ้านเราต้องมาสมัครน้ำตาความรักใจเสีย มาเด้อ สุดยอดครับส่งเสียงปรบมือดังๆกับตัวเองครับตรงนี้นะเลย แสดงว่ามาถูกเวแล้วนะฮะ มาเวแบบไทยบ้านนะฮะมาเวแบบไทยบ้าน ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ด ที่เขา คนสำคัญแต่ความจริงมันก็พอสำนันเขาก็แค่แต่คนทั่วไป จบไปโลกเขามาได้เสียดายเอาแล้วเอามาเพื่อมาไปไปขอใจเธอที่ให้เอาตั้งใจ โตมาได้ที่จะไปก็เดือดเอา ขอบใจ
โอ้คนเดียวเลย เอานี่ละเอาทุ่ม เออ เออนักร้องนำมีหลี
ปีหน้าขอเต๋าภูสินเวทีนี้ดีกว่า แล้วเอาพวกกูไปเวทีนู้น
เออ
ขอบใจ ที่เขาเป็นคนสำคัญแต่ความจริงมันก็พอสำคัญเขาก็แค่ คุณจบมาลงทุนเขาว่าอะไรเสียดายเขาเสียเขาก็เพื่อมาใจยิ่งไปขอใจเธอที่ให้เขาตั้งใจโดนโดนบ่ได้เสีย จะได้มาขอใจ ขอบ
ใจโต อีคุ้ย เพลงมันต้นฉบับมันหลอกแบบนั้น
อีหลี
อีหลีเออ
อีหลี
ขอโทษหลายๆมันมันมีจังเวทีนี่ครับ
โอ้ ใจสิ เนี่ย
อยู่นี่มันมีจังเวที
กี่เวทีครับมีกี่เวทีครับ
มีหนึ่งอ่ะ
ถามอย่างเราพวกปากเว้ย
สี่อ๋อเรา
ห้าห้าห้าใช่ไหม
เอา ห้าเอา
ห้ามีห้าเวทีใช่ไหมครับหก
สี่อ่ะ
หกหกสี่ห้าหกไม่ได้อ่ะไม่ได้ประมูลนะครับไม่ได้ประมูลอ่ะ
อ่ะ
ขอตัวเลขชัวร์ๆสักตัว
เอา เจ็ดมันนี่ทั้งนี้
ทำไมครับพอพอเยอะกว่าคือชนะเหรอครับ ไม่ได้ประมูลนะฮะกี่เวทีสี่อ่าอันนี้เสื้อเราเราเราหนาสีเลาะอีหลีเราหนาสีเลาะอีหลี
อ่า สี่ยังไงคนยกหาบักลาย
สี่ตัวว่าผู้ต้องหาอะไรเจ็ดมาจากไหนกี่เวที
เจ็ดรถ
เจ็ดเหรอครับ มีใครให้มากกว่าเจ็ดไหมครับแปด
อืมแต่
เพื่ออะไรครับ เพื่อเพื่อ
เมื่อเพื่ออะไร
กูอยากรู้มีจากเวทีเรากูอยากรู้ว่าบรรยากาศในสิ่งที่เวทีเขาวอ
อ่า
พี่น้องที่เคารพรักครับขอบพระคุณหลายๆครับมือนี้ดีใจมากได้เล่นเพลงไทยบ้าน
อืม ครับผม
ขอบใจ
ว้า มึงเลยขอบใจยังดูทีเดียวเนี่ย
เนาะ
แค่ไหนแค่บ้านอีก
เอาเพลงไทยบ้านอีกมีเพลงอะไรอีกครับมีเพลงอะไรอีกไทยบ้านทดทด
เออ
ทนได้ก่อนทดเวลา ชีวได้ขอเสี้ยววินาทีสุดท้าย ดังๆหมดเวลา เธอได้ในสนามใจ เมื่อเผาจบเพียงไว้ลาย ดัง
โอ้ โอ้ดังโพด โอ้ดังเกินเอาเบาๆกว่านี้หน่อยครับ
โอ้ยปวดหูไปหมดแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยว
โอ้ยหยุด
ไปไหนไปไหนครับ ไปไหนครับ
ไปไหน คุณแม่คุณแม่พาคุณลูกไปไหนครับ
ไปไหนครับไปไหนครับ
อ๋อ
ไปไหน ไปไหน
ครับไม่ครับโอเคครับแค่บอกว่าจะโชคดีนะครับเดินทางปลอดภัย
ไปไหนไปไหนมามาแล้ว
ให้เล่ากลับนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับ เพื่อนผมมันเหงาเฉยๆครับเพื่อนผมมัน
นี่ครับบ้าน
ขอโทษครับเพื่อนผมเป็น introvert เฉยๆครับ
น้าบ้านเอ็นรอง
เออ เหลือหลายอยู่
ทนได้
พอแล้วระเบิดระเบิด
หักโซ จึงต้องโนสา เจ็บ ได้ละวันตอบแทนเป็นน้ำตา ระเบิด โอ้ ใครดูดแล้วครับ ระเบิดเวลา ยกให้เขาเสียน้อง ไอ้วิ่งไขว่คว้าตามใจเจ้า ลงกับมือนิ้วใส่เกียร์ทอง เก็บแต่บอกภาพที่ลุนลอยมาถึงวันเลิกอีกแล้วเริ่มมา ระเบิดเวลา
เออเอามาอีกรอบนะครับทุกคนร้องแบบเหมือนที่ผมร้องเมื่อกี้นะระเบิดเวลาพอผมร้องว่าระเบิดเวลาแล้วก็ เหมือนจะโดนระเบิดจริงๆนะทุกคนนะพร้อมกันนะระเบิดเวลา ขอบคุณครับไปกลับห้อง
ใจเย็น
บ่ไปแล้วบ่พอ
ใจเย็นใจเย็นเอาได้หรือว่าสู้ได้หรือว่า
สู้แล้ว
สู้แล้วสู้แล้ว
สู้มาชั่วโมงนึงแล้วเนี่ย
ระเบิดเวลา เรื่องมากันไปรอพวกเรา ชอบถ่ายโอนในความเป็นเรายกให้เขาพูดเดียว ไอ้วิ่งไขว่คว้าตามใจเจ้า ยกกับปืนนี้ใส่เกียร์ถอย ได้แต่มองภาพเธอลอยลอยมาถึงวันเลิกรา ได้แต่มองภาพเธอลอยลอย รอถึงวัน
มาลองต่อ เออเห็นหนังกันได้นอนที่นี่เนาะ
เฮ็ดยังก็ได้ครับเพราะว่าเขาเป็นศิลปินแล้วคน
เออ แต่ว่าเมื่อกี้เขาขอกับเข่าไปเพราะถ้ากินอยู่เด้อ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เออ
อันนี้เนี่ยนี่เนี่ยโอ้จะมันมากินอ่างครับน้อง
โอ้
โอ้ย
เขาก็หันไปตอนเรากินไอติมพวด
เธอเวทีกับเหี่ยวมาเธอเวที
ครับ
มีเพลงอะไรอีกครับไทยบ้าน
อ่า
มีเพลงอะไรอีกครับ อะไรนะครับ
อยู่คนเดียวให้ชิน
อยู่ผู้เดียวไอ้ชินต้องเบิ่งหนักคนเดียวกินข้าวคนเดียวไปตลาดคนเดียวนอนนอนจะนอน
อ่า
เอา อาจจะทำตัวพอดี ใจมา ทำไมไม่มีเปิด ยูทูบ ฟังนะ
มันเห็นเขาขอ
ขอขอที่หมดเลยเพลงอะไรอีกครับเพลงอะไรอีกบอกกล้าขอแล้วเลย
เออ เออ
น้ำตา
น้ำตา
น้ำตา เฮ้ย มันหลอกไหน
เอาคุณพ่ออยากคุยกับมึง
ครับ
อ่า
อะไรครับ
เมื่อแรงวางบอ มือแรงวางบอ
มือแรงวางบอ
โอ้ยมีงานพอมีงานอยู่
มีงาน
เดี๋ยวเราจะไปงานต่อเลย
เราจะจะส่วนกันมือหนามือหนา
เหมือนแรงว่างเหมือนแรงว่าง
บ่ว่างบ่ว่างมือหนาดีกว่ามือหนาดีกว่า
เออโอ้ สิมาเดี๋ยวงานกันยังสิจะต้องถอดการเขียนกับผู้จัดการเลยพ่อเออเดี๋ยวกับผู้จัดการเลย
เดี๋ยวล่วงหน้าอยาก ไปไปเพลงบอกว่า มือแรงวางบอ
เออโอเคคือสั่นแหละ
เพลงเสาเพลงเสาเอาเพลงเสาเอาเพลงเสาเอาเพลงมุมวันเอาเพลงมุมวันมาพี่น้องขอมาโอ้
เออเรื่องเก่าเออ เออ
อย่าแยกกันอย่าแยกกันพี่น้องไม่ต้องแยกกันไม่ต้องแย่งกันนะไม่ต้องแย่งกันมาเลยครับขอมาเลยครับ
เออ
อ่าไม่ต้องแย่งไม่ต้องแย่งกันครับไม่ต้องแย่งกันสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวกล่าวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เพลงมันวันเลยแดนเซอร์มันเต้นกัน
เอาเพลงอย่างแดนเซอร์ขึ้นมาเลยมา เงินใครเงินผม อืมอย่าเด้อ
อืม
ช่วงนี้เศรษฐกิจให้พอดี เอามาแดนเซอร์แดนเซอร์ขึ้นมา
อ่า
นาฏศิลป์วิทยาร้อยเอ็ด
อ่า
อ่าเด็กหน่อยทั้งร้อยเอ็ดนะ
อ่า
ลูกหลานลูกหลาน
ลูกหลาน
เบิ่งเบิ่งหาลังคนเก่าหัวหลังเอิดแม่
ก็คือ ทุกผมขึ้นเตรียมไอ้จ้างวกนี่แหละเตรียมแดนเซอร์มาบอกว่าแมนครับเห็นอยู่เมื่อกี้ก็เลยเอิญมาขึ้นนะเงาเออ
ขึ้นมาเลยลูกมาขึ้นมาเลย
ขึ้นมาเลยอีลาโอ้
แมนนี่
โอ้
ยังมายังมายังมาใหม่ยังมาใหม่มา
เอออย่างอย่างมาใหม่แล้วเออดี
เออ
เออจอดยอดมาอ่าโอเคครับเออ ครับ
นัดให้หูคอกันหมดเลย
เออโอเคอ่า
เชื่อหนาก็ต้องจ้างพวกผมจ้างซุ้มปอบนี่เพราะ มันมวน มีใครเคยฟังเพลงพวกผมบ้างไหมฮะ อันนี้ถามจริงมีใครเคยฟังเพลงพวกผมไหมฮะ เพลงที่พวกผมเป็นคนร้องเองแต่งเองทำกันเองฟังกันเองมีใครเคยได้ฟังไหมฮะมึงเมาหรือว่าใครจะไปฟังมีไหมฮะ
ไม่อ่า
ชื่อเพลงอะไรครับชื่อเพลงอะไรครับ เล็บผม
อ่า
เล็บผมครับ เล็บผม เจอเธอครับ เจ้า ไปสองตั้งเจอกัน ไปสอง แล้วก็จากลา ครับผู้ใดเห็นแม่หนูเนาะ ไปครับครับใช่ไหมครับคุณแม่
อันเพิ่นว่าให้มาเบิ่งอันที่กล้องห้วยไร่แม่นบ่ครับ
ค่ะ
เพิ่นว่าเพลงอีหยังก่อนเล็บฉีกเล็บฉีก โอ้เล็บขบ
บอลผม
โอ้ว่าฉีกขบซื่อๆโอ้
เพื่อเรียนสิ มือนี้กองโบมาเด้อ อันนี้ อันนี้ลูกน้องขางใครเขา เจ้านะ เออเต่าผู้สินอยู่พูดเด้อ เด้อโอเคโอเคขอโทษหลายๆเรื่องแม่
เออ เด้อ
กองกองอะไรมาผู้ใดเราเป็นบอกข่าวแม่เรามาเนี่ยไปไปแม่โอเค
เออ
แม่แม่จะกินของหวานหลายเด้ออย่าไปหากินของหวานเท่าไหร่เด้อ
เจอเจอครับ แล้วก็จากลา
เออ
พอเราเริ่มมวนแล้วพอเราเริ่มมวนแล้ว
แม่บ้า
เขาพูดแล้ว
ถ้ามันเกิดมาฟังจอ ขอฟังเสียงดังชื่นใจหน่อยได้ไหมฮะ ดังที่สุดเท่าที่จะดังได้ ช่วยกันครับ จะบอก
เขาจะอะไรยัง
เคยอายกัน ไหมครับ ถ้าไม่เคยดูหน้าพวกผมตอนนี้ อายครับ
เออแต่ก็ทนได้
แต่ก็ทนได้ มีเพลงมีใครรู้บ้างเพลงของผมชื่อเพลงอะไรครับตอนนี้ วิวประมาณ สี่พันห้าร้อย ล้านวิวแล้ว
โอ้
ชื่อเพลงอะไรครับชื่อเพลงอะไร
มึงเป็นโรค
เนี่ยเหรอ อะไรนะลูก
อีกอย่างนะ
เรียนฉีดมาลูก ไปเลยไปอยู่กับแม่มึงตรงนั้นเลย แม่มึงขึ้นมาตรงไหนเมื่อกี้ มีเพลงอะไรครับหออะไรครับใครตอบถูกหอ หอหออีอะไรครับหออีไม่ใช่ครับหออะไรครับ หอ พวกหนูเป็นนางรำจริงๆใช่ไหมลูก
ร้องได้ไหม
เคยฟังกันที่น้อยเลย หออุ้มหออุ้มหลุมอาจจะไม่ถนัด หออุ้มหลุมอาจจะไม่ถนัดเลย เมืองก่อน หออุ้มหลุมอาจจะไม่ถนัดแต่งานนี้ผู้ใหญ่ค่อนข้างเยอะและส่วนมากเป็นเด็ก
อ่ะ
เป็นไปได้ไหมที่เราจะร้องท่อนต่อไปนี้
ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย
ถ้าเราข้ามไปฟังงานหน้า